สวัสดีคนวันอังคารมาบอกดวงค่ะ สัปดาห์ที่สามของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดวันอังคารสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Judgment ค่ะ ไพ่กฎแห่งกรรม หรือคำพิพากษา ไพ่ชุดหลักหมายเลขที่ยี่สิบค่ะ ความหมายไพ่แบบทั่วไป จะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เกิดความพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดีค่ะ ไพ่ใบนี้ฟังคำทำนายนะคะ เรื่องสุขภาพของคนวันอังคารค่ะ เป็นช่วงเฝ้าระวังค่ะ ดูแลใส่ใจ แล้วในตลอดสัปดาห์นี้คุณจะปลอดภัยค่ะ สุขภาพดีไม่เจ็บป่วย ในคนที่เจ็บป่วยมาแล้วก็ถึงเวลาฟื้นกลับมาดีค่ะ หายวันหายคืน หน้าไพ่บอกอย่างนั้นนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ยังอยู่ในช่วงเฝ้าระวัง เพราะเราเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยว มีผู้คนเดินทาง แล้วก็โรค ก็ยังไม่หายไป การเฝ้าระวังเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ส่วนการงานของคนวันอังคาร โดยภาพรวมนะคะ การงานได้ผ่านช่วงวิกฤตมาแล้วขอบอก ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ได้คลี่คลายไปในทางที่ดี มาถึงวันนี้และในเจ็ดวันนี้ คนทำงานประจำ หรือว่างานอิสระงานทั่วๆไป โครงการอะไรที่ยังทำไม่จบ ก็จะได้กลับมาสานต่ออีกครั้งนะคะ การงานได้ฟื้นตัวค่ะ ฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้น ดีมาก อย่างที่คุณคาดไม่ถึง นับว่าเป็นช่วงขาขึ้นค่ะ ขอให้คุณสู้ๆต่อไปนะคะ ส่วนการเงินคนวันอังคาร เป็นสภ เป็นสภาวะกลับมาฟื้นตัวได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากคุณได้มีการปรับปรุง แก้ไขปัญหา บางคนก็แก้จุดอ่อนไปแล้ว การเงินคุณตลอดเจ็ดวันนี้ดีไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีติดขัดอะไรเลย ในบางคนคุณอาจได้เงิน ก้อนโตได้เงินมรดก เงินตกเบิก หรือเบี้ยประกันแบบนี้ เงินจึงมีพร้อมใช้ตลอดสัปดาห์ ไม่มีการติดขัดนะคะ ไม่ว่าการลงทุนด้วย ส่วนความรักคนวันอังคาร คนโสดคนไม้มีโอกาสพบรักเก่า แฟนเก่า กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่ค่ะ ถ้าคุณโสดสนิท สัปดาห์นี้คุณมีโอกาสพบรักแบบไม่ทันตั้งตัวนะคะ ส่วนคนมีคู่ครองเรือน เป็นช่วงความรักดีๆได้กลับคืนสู่ครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง ใครทำผิดพลาดอะไรไป ก็ได้รับการให้อภัย ต่างคนก็ต่างยอมถอย คนละก้าวนะคะ เพื่อคำว่าครอบครัวเพื่อเราอย่างนี้ค่ะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอ กดไลค์ กดแชร์ถ้าถูกใจค่ะ มีอะไรก็ติชมมาได้นะคะ แม่หมอน่ะอยาก ทำดวงหรือ อะไรเยอะๆมากกว่านี้ ถ้ามีเวลา แต่ตอนนี้แม่หมอขอใช้ ไพ่ชุดหลักจำนวน ยี่สิบสอง ใบ แล้วก็บอกดวงคุณทั้งเจ็ดวันไปก่อนนะคะ ไว้แม่หมอพร้อม ก็จะมีอย่างอื่นตามมา ถ้าทุกคนยังติดตามให้กำลังใจแม่หมออยู่ ขอขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ